สวัสดีครับ ผมสุรพล บูชิกนนท์ ตำแหน่ง supervisor งานซ่อมบำรุงของบริษัทชิโนไทย ซึ่งเป็นบริษัทอันดับหนึ่งในสามของประเทศไทยในการก่อสร้าง ที่เราซื้อ telehandler ห้าสี่ศูนย์ สองร้อย เพราะว่าเราต้องการใช้กับกระเช้า ซึ่งติดตั้งอุปกรณ์ในพื้นที่สูง และสามารถทำงานได้ทุกพื้นที่ เพราะเครื่องนี้สามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ได้ง่าย เราจึงจะใช้กับกระเช้าในการซ่อมบำรุงที่สูง และเคลื่อนย้ายเครื่องมือในการก่อสร้างต่างๆ และ unload สินค้าจากตู้คอนเทนเนอร์ ที่เราเลือก เจ ซี บี เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักกันดี และได้ใช้มานานแล้ว และเป็นยี่ห้อเดียวที่ telehandler ที่ยกได้สูง ยี่สิบ เมตร เราพบว่าทาง ดี เอส เค เอส มาให้บริการหลังการขายค่อนข้างรวดเร็ว เมื่อเรามีการเรียกใช้บริการ และเมื่อตอนส่งมอบ telehandler ได้มีการ training ให้ด้วย จนถึงตอนนี้ประสิทธิภาพของเครื่องจักรดี ตรงกับความต้องการของสายงานก่อสร้างเป็นอย่างยิ่ง ประสิทธิภาพของเครื่องจักรยอดเยี่ยม เราหวังว่าเราจะได้ทำงานใกล้ชิดกับ เจ ซี บี และ ดี เค เอส เอส ในอนาคตต่อไป